สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องท๊อปแท๊ปหกล้อไฮโซครับ วันนี้พามาดูงานขุดบ่อครับดินแลกน้ำ นู่นครับคลิปเด็ด สิบล้อนู่น แต่ตอนนี้เราถ่ายตรงนี้ก่อนครับถ่ายทำตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้เป็น งานเก็บดินขึ้นมาครับผม ตรงบริเวณตรงนี้ ป้า ป๋านิดเอาดินมาลงไหน เอาดินไปลงใส่ ฮะ เอาดินไปลงใส่ เอาดินไปลงใส่
ได้ปะ
ลงน้ำหัวหน้าขาเลยดิ
บ่แล้วไปลง งานตะของ
เอาไปลงหน้าเจ้าของ
ลงงานตะของอยู่ตรงขาม
เอ๊ะตรงขามังเด้
เออถ้าเขาไปนี่ออกมาทีจะบอกขั้นจีดไหม
เรียนน้ำเขาจะมือแล้วนี่
มันจะมาแล้ว
เอ๊ะ
สองสามหมื่น
เที่ยวแล้วเจ้าบ่าวเขาขายดิน
ผมดูเลยว่าเขาว่าร้อยแปดสิบหมดแล้วไม่ใช่ไหน
ร้อยแปดสิบก็เป็นตะซื้อใกล้ปันนี่
เออ
ให้ก็ บุกบ้าฟ้าดงเบลน้ำทิดแหลมตัว
แมน
ดินทรายดีป่ะ
นี่แหละดินี่แหละ
วันนี้เขาจะวนไปเอาจังไหนมองหันเนี่ย
อยาก
นี่เชื่อมลงไปนี่เตะ
ไว้จากนี้จังไหนมันตัดเอาไปมันก็จะได้
โอ้ตักเอาหมองมันตักได้ก่อน
จากไอ้ก้อนนะ
หัวหน้าขาอยู่ไหนนี่ตัก
นั่นแหละตัดเรียนที่หันแหละ
ตักดินอยู่นี่เตะ
แมน
หัวหน้าขาตินี่
แมน
เขาก็ว่าสิบล้อกำลังมันกันอยู่ทางหลังเขาจะทางเตะ
แมน
ลงไปหาหัวหน้าขากัน
ว่าผู้เดียวสิ
ครับเจมผมทั้งหมด
เตรียมไม่
มา หัวหน้าขาซ่าครับไม่ได้เจอนาน เอาไปลงใส่นอนนี่ ให้เตะเอารถมาเลียนน้ำกันหน้านี่ไหมหัวหน้าขาเลียนน้ำเนี่ย ไม่ค่อยได้รับงานครับช่วงนี้ผม เอาเขาขึ้นมาถอยมาลงนี่วะ ไม่แอบนี่วะ เดินเดินเดิน งานเดิน เงินไม่มี ตรงนี้แหละที่รถมาติดลม อ๋อคือใส่หลายแท้ แหมดินหนักด้วยนะเนี่ย หนักครับดินตรงนี้เปียกๆ เนี่ยตรงรถติดลม คงจำได้อยู่ใช่ไหม เดี๋ยวไปถามหัวหน้าก่อน คือว่าถอย ลงมารออยู่นี่วะเนาะใกล้ๆนี่ นี่ถอยมารอไว้ตรงนี้นี่พอดีเลย มันมีคนมาติดลมอยู่นี่ตัวนี้ ถอยมาได้อยู่นี่ได้อยู่ อย่าลงไปลึก ถ้าลงไปลึกมันก็ไม่ขึ้น อันนี้ถือว่าถอยไกลนะครับเนี่ย ถอยไกลอยู่ ทีมงานเสียโสสารคาม นี่ดินสวยครับแต่ว่ามันเปียกนะ เปียกหมดเลย ต้องรีบเอาดินขึ้นครับ นี่ตรงที่จะวิ่งดีก็คือตรงนี้ ตรงนี้เป็นดินดินทำทาง ก็จะขึ้น ได้ง่ายดินก็จะดีหน่อย แต่ข้างล่างเปียกครับดู นี่ หัวหน้าขาครับเป็นคนตักอยู่นี่ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์หน่อย ตักเต็มเต็มมงกีเด้อหัวหน้าเอ้ยไปถ่วงตะเซียวเจ้าไรหัวหน้าหอย เขาสิว่าเจ้าเด้คันเขาเบิ่งคลิปอ่ะ อุ้มเต็มเต็ม เออนั่นละ เขาสิว่าโอ้ยรถร้อยสี่สิบตักซ้ำรถหกสิบสิว่าอีกละ โอเคใส่อีกอ่ะโอ้โห แน่ เต็มเอียด โอ้ โกเบคลองห้าครับคันนี้ คิวนี้ป๋านิดครับคิวนี้ เอามันหัวหน้าขาบ่นี่คือบ่หันมาบอกกันเนี่ย บ่แม่นนี่นี่ บ่แม่นหัวหน้าขาดินี่ เดี๋ยวสวิงมาทางนี้ได้หัวหน้าเอ้ย เช็ดเอียงเลยดิ ดูดิดินนะ ขุดลงได้ลึกมากเลยนะเนี่ยถ้าจะเอาจริงๆ ถ้าจะขุดจริงๆ โอ้นะ เอาแม่นหัวหน้าขาวะเนี่ย ว่าแมนวะไม่ใช่ ป้านี่ตัวกูแล้ว โทรศัพท์ก็ไม่ได้เอามา ไม่ใช่หัวหน้าขาซ่า น่าจะเป็นคนอื่นขับ ทางนี้ก็จะปั้นขึ้น ทำไมไม่เอารถมาปั้นรอเลยเนาะ ปั้นรอไว้เลยแล้วก็เอารถ บดรถเกียร์เดอร์เกียร์ทำทางไว้หมดตรงนี้ก็ไปเอาตรงนั้นนะ มันต้องหาดินที่มันแห้งๆอ่ะปูลงมาเลยถ้าเอาดินแบบนี้ไม่ได้ครับ ยิ่งจะทำให้มันน่วมไปกันใหญ่ ต้องเอาดินแห้งเลย ปูลงมาสักประมาณจากตรงนั้นมา ประมาณสักสี่สิบรถ สุดตรงนี้เลยยิงยาวมาแล้วก็ตักตรงนี้ขึ้นไป ฝั่งนี้ก็ ฝั่งทางนี้ก็วิ่งออกนู่นเลยครับ ที่จริงเนี่ยตรงนี้ไม่ได้ป่ะ ตัดวิ่งไปตรงเนี้ย หรือว่ามันบวมจัด ตอนนี้ก็พยายามจะทำน่าจะพยายามทำให้เห็นว่ามันเสร็จเป็นที่เป็นที่ไปนะ คันนี้โรบอคอปครับ ขาซ่าบอดอมันเขียนไว้ข้างประตู บอดอก็คือบ้านโดขาซ่าบ้านโด หัวหน้าขานี่เป็นคนหมู่บ้าน บ้านดอนโด ห้วยแอ่ง ผมก็งงทีแรกขาซ่าบอดอคืออะไรเนาะว่าคนติดไว้รถเพิ่น บอดอคือบ้านโด เดี๋ยวรอขึ้นไปกับป๋านิด โรบอคอปคันนี้ก็สวยครับฝาข้างห้าสิบ สวยมาก ทรงได้ครับแบบนี้วิ่งไม่ลำบากครับแหนบไม่ค่อยหัก ถ้าใครทำฝาข้างสูงๆนี่ลำบาก แหนบหักง่ายครับ ทุกวันเนี่ยคนขับแมคโครเนี่ย ใหญ่ใส่ใหญ่ กระบะใหญ่ก็ใส่ไม่ได้นับตักนะใส่ไปตามกระบะเลย ลองคุณมาเป็นยางเก้าเขาก็ใส่เป็นแบบยางเก้าไปเลยครับ ใส่ใหญ่ถ้านับตัก คันละสมมติว่าคันละเก้าตักก็เก้าตักอย่างเงี้ยยุติธรรมดี ถ้าใครตักถ้าใครดั้มเล็กก็เต็มง่ายก็ไปไปได้ไว วิ่งได้ได้เร็ว รถก็ไม่ช้ำ ใครมาเป็นกระบะใหญ่อย่างสมมติว่าถ้าผมเอาเจ้าเอฟวันมาวิ่งกับเขาเนี่ย ใส่ต้องใส่ต้องพูนเหมือนเขาอ่ะเนี่ยต้องให้เห็นแบบพ้นฝาข้างไปอย่างเงี้ย เขาถึงจะซื้อ เนี่ย นะ กี่ตักแล้วเนี่ย หกตักนี่ นี่ตักที่หก ไปปิ๊ก มาปานิดมา เสียงโหดๆอย่างนี้ไม่ น่าจะเป็น น่าจะเป็นหก เอช เค นะ โรบอคอป ถ้าเดาผิดต้องขออภัย แต่เสียงคำรามเสียงได้อยู่ ถ้าฝนไม่ตกมาสัก เดือนหนึ่ง ก็ดีไปครับลงได้หมดแถวนั้น แต่ถ้ายังตกมาเรื่อยๆอย่างนี้ก็ลำบากครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูสิบล้อเขาทำงานนะทางนู้น เขาแต่งเขาแต่งทาง เขาทำทาง มาป๋ามา เขาไปมาไปเร็วมาเร็วนะเนี่ยไปปุ๊บกลับมาเร็ว ไปแป๊บเดียว เห็นไหมล็อกกี้คันนั้นสีน้ำตาล สีเลือดหมูนะเราไปปุ๊บเขาก็มาเลย เขา สิบนาทีประมาณสิบนาทีกลับมา นี่รถป๋านิกเนี่ยป๋าป๋านิดเนี่ยกระบะเล็ก ใส่ สบาย แหนบไม่ค่อยหัก แต่คนขับแรงครับป๋านิด หลายปีแล้วนะรถป๋านิตตั้งแต่ผมวิ่งงานประปาออกมาแรกๆเลย น่าจะหลายปีแล้ว มาดูว่าป๋านิตใส่กี่ตัก ป๋า
ว่า
เล็กเขียวแล้ว
ซิปก็เกี่ยวนี่แหละ
ป๋าตัว
สิบหก
แต่เรียนตั้งมาเศร้าเลยดิ
แน่นอน
แลบลิ้นมันก็
แน
ลิ้นกัน่มา
แน่
<laughs> พาไปกินหญ้าเด้อ
เออไปกินยา
ได้ยักป๋องแล้ว
จะได้กิน
ถึงเวลาไปไกลถึงเวลาไป ไม่ได้ขับรถไถก็เห่าแต่ว่า
เฮ้ย ลูกน้องเขาหน้าตาเบิด
บอกกับมันยกล้อนี่จะบาทได้เนี่ย นี่แม่คือมาพากันถอยลงมาถ่ายอยู่นี่ เอากับรถไถมาเลยแม่นี่แม่ นี่ตีนมนตีนมนหมดเลย เดี๋ยวพาไปดูสิบล้อคลิปหน้า ครับผม เอารถไถมายกล้อบ้างเนี่ย โอ้ยวิ่งง่ายสบายสบายเลย ฮึบ ฮึบ นี่ไง ป๋านี่ถอยลงมาถอยลงมาก็ถอยอยู่แต่ถอยทำไมถอยลงไปอย่างนั้นอ่ะทำไมไม่ถอยจริงเฉียงมาอย่างนี้ นี่ ถอยแย่มาทางนี้นะให้หัวมันหลบได้นี่นะ ถอยอย่างนั้นมันก็ลำบากตัวตกลงไป เดี๋ยวจะพาไปดูสิบล้อครับคลิปหน้า โอ้แต่รถเยอะนะเอารถมาแทรกเขาไม่ได้หรอกรถทีมงานเขามีห้าหกคันแล้ว เต็มแล้ว เดี๋ยวรองานใหญ่ๆค่อยจะเอามาถาม โอเคครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ